เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ซึ่งเกี่ยวข้องกับเครื่องบินขับไล่ JAS 39 Gripen และ F-16 Fighting Falcon ของกองทัพอากาศไทย เมื่อไม่นานมานี้กองทัพอากาศไทยได้ทำการบินเครื่องบินขับไล่ JAS 39 Gripen และ F-16 Fighting Falcon ในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชา ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้สร้างความไม่พอใจจากทางการกัมพูชาอย่างมาก ประเทศกัมพูชาได้แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับการที่กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินดังกล่าวขึ้นบินในย่านชายแดน โดยระบุว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยและไม่เหมาะสมเพราะพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นพื้นที่ที่มีความละเอียดอ่อนในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ JAS 39 Gripen และ F-16 Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงและมีคุณสมบัติที่น่าทึ่งในส่วนของ JAS 39 Gripen นั้นเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทซับจากประเทศสวีเดนเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูง และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศ การลาดตระเวนหรือการป้องกันภัยทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำการบินได้ในทุกสภาพอากาศ และสามารถทำการบินในระยะทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย ส่วน F-16 Fighting Falcon ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงในโลกการทหารมันถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ปัจจุบันคือ Lockheed Martin จากสหรัฐอเมริกา และได้ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วสูง และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายเช่นกัน ตั้งแต่การโจมตีทางอากาศ จนถึงการป้องกันภัยทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับภารกิจในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย และสามารถติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการใช้งาน การที่กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้ขึ้นบินในพื้นที่ชายแดนถือเป็นการแสดงออกถึงความพร้อมของกองทัพไทยในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศ ในขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณถึงความเข้มแข็งและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตาม ทางการกัมพูชาได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการบินของเครื่องบินขับไล่เหล่านี้ โดยมองว่าเป็นการกระทำที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทในเรื่องของชายแดน ทั้งนี้ประเทศไทยและกัมพูชามีการเจรจาและการดำเนินการในหลายด้านเพื่อหาทางออกในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เหตุการณ์นี้ยังคงสร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ โดยฝ่ายกัมพูชามองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด และทำให้เกิดการตอบโต้จากทั้งสองฝ่าย ซึ่งอาจจะมีผลกระทบในระยะยาวต่อความสัมพันธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจ สำหรับเครื่องบิน JAS 39 Gripen F-16 Fighting Falcon ทั้งสองรุ่นนี้มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธ ระบบเรดาร์ หรือแม้แต่ความสามารถในการหลบหลีกการตรวจจับของศัตรูสิ่งเหล่านี้ทำให้ทั้งสองเครื่องบินกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันภัยทางอากาศ ในที่สุด เหตุการณ์นี้ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ที่มีข้อพิพาท และการที่การเมืองระหว่างประเทศสามารถส่งผลกระทบต่อการใช้เทคโนโลยีทางทหารได้อย่างไร ในอนาคตเราคงต้องติดตามการเจรจาและการจัดการในประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด หากคุณชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตจากช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมครับ